สวัสดีค่ะ แจนค่ะ ผู้บริหารที่ 2 ฉากกั้นอาบน้ำ Shower King ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการดีๆ Tips and Tricks by Shower King รายการที่จะมาแบ่งปันเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับฉากกั้นอาบน้ำของคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะเจนจะมาแนะนำ Shower Clean ครีมสำหรับทำความสะอาดคราบสบู่หรือคราบน้ำบนอุปกรณ์ของฉากกั้นอาบน้ำหรือบานมีเฟรมค่ะ เดี๋ยวจะนำมาสาธิตวิธีการใช้ Shower Clean กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ครีมลงบนผ้าสะอาดหรือสำลี เช็ดลงบนอุปกรณ์หรือบานมีเฟรมที่แห้งสนิทค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ผ้าสะอาดหรือสำลีใหม่เช็ดครีมออกค่ะ แค่นี้อุปกรณ์หรือบานมีเฟรมของคุณลูกค้าก็จะสะอาดเหมือนใหม่อีกครั้งค่ะ แจนขอฝากรายการ Tips and Tricks by Shower King รายการดีๆสำหรับคุณผู้ชมแฟนเพจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ หากคุณผู้ชมมีคำถามหรือมีข้อสงสัย สามารถฝากไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ที่ @showerking ค่ะ สวัสดีค่ะ